สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยในงวดของวันที่ หนึ่ง เมษายนทุกท่านกันเลยนะฮะก็มาพบกันนะสำหรับในคลิปนี้กันแล้วนะครับซึ่งในล่าสุดนะฮะเป็นปกชุมชนนะครับเป็นปกสลากชุมชนนะฮะวิสาหกิจชุมชนบ้านหาดไก่ต้อยนะครับก็จะเป็นนะฮะในปกชุมชนปีที่หกนะครับเนาะซึ่งนะฮะเท่าที่ดูแล้วนะครับมันคล้ายๆกันกับในปกนี้คล้ายกันยังไงนะฮะเนาะอ่ะก็มาดูด้วยกันนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะใครกดไลค์ก็ขอให้โชคดีถูกหวยก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อนะสลับในที่ในสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสูตรหวยเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับเนาะอ่ะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะอ่ะงวดที่แล้วก็ สองปกก็เข้าอยู่เนาะนะครับเนาะอืม สองปก ชุมชนนะครับเนาะอ่าสองงวดที่ผ่านๆมานะครับเนาะงวดแรกก็เข้าไปห้าศูนย์อยู่ในตรงนี้นะครับแล้วก็งวดที่สองนะฮะ สองชัดๆตรงนี้สามสองเลยนะครับก็เกือบเข้าสามตัวแล้วนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะก็รอคลิปสองปกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะซึ่งนะครับสองปกนี้เหมือนกันก็คือ เม็ดมะม่วงนะเม็ดมะม่วงตรงนี้ก็เป็นถั่วนะเป็นถั่วเหมือนกันนะครับมันจะออกคล้ายๆกันเหมือนเหมือนกันหรือเปล่าถ้าออกไม่เหมือนกันมันก็จะสลับตำแหน่งกันนะครับสลับตำแหน่งกันอยู่ในตรงนี้นะฮะก็จะมีไม่กี่ตัวนะครับ วิสาหกิจวิสาหกิจเหมือนกันเลยนะครับกับในปกก่อนหน้านี้นะครับนี่อันนี้ก็วิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจชุมชนเหมือนกันเลยนะฮะจะออกเหมือนกันไหมนะครับเท่าที่ดูแล้วนี่ก็มันก็มี แต่เลขสามเลยเนาะอืม นะเนี่ย สาม แถมยังสามมาล่างด้วยนะครับ สามเนี่ยคู่กันกับเลขคู่นะอ่าถ้าสามมานะครับ ซื้อล่างนะอ่าก็เป็นสาม สามสองสามศูนย์ไปแล้วเป็นสามสี่ สามหกแล้วก็สามแปดเนี่ยถ้าจะคู่กันกับเลขคู่ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับอ่ะเนี่ยใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อล่างไปตรงๆนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้มานะฮะขอให้เข้าอีกถูกอีกแล้วกันนะครับซึ่งปกสลากในปีล่าสุดเนี่ยนะฮะปีหกแปดผ่านไปแล้วสองปกนะครับซึ่งถ้าไปดูในข้อมูลนะครับตั้งแต่ในงวดแรกเลยนะฮะก็จะเป็นในปกชุมชนบ้านปากน้ำนะก็ของอ่างทอง นะครับถ้าไปดูในอ่างทองนะครับ อ่างทองเนาะอืม เนี่ย จังหวัดข้อมูลจังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่งตัวเลขเนี่ยมันมักจะไปเอาในลำดับพื้นที่มาออกนะลำดับพื้นที่จังหวัดลำดับที่เจ็ดสิบสองนะครับ เจ็ดสิบสอง ลำดับเจ็ดสิบสอง เนี่ย มันก็ผลออกเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับนี่ก็มีนะฮะมีในเด่นเจ็ดนะ แล้วก็ถ้าไปดูในศรีสะเกษล่าสุดเนี่ยนะครับ ศรีสะเกษ ถ้าเป็นลำดับพื้นที่นะฮะ ก็ลำดับยี่สิบเอ็ด สองหนึ่ง นี่อ่ะเนี่ย มันก็มีนะครับในที่ในเด่นสอง เออนะฮะเนาะ แล้วในล่าสุดนะฮะล่าสุดเป็น อุตรดิตถ์นะฮะอุตรดิตถ์นะลำดับพื้นที่นะฮะลำดับพื้นที่ก็สองห้านะครับ ก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยมีเด่นสองเด่นห้านะครับเนาะ อืมอันนี้ก็เป็นเพียงข้อมูลเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีสองนะฮะอาจจะไม่มีห้าเลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเนาะเนี่ยอันนี้เจ็ด เจ็ดสองลำดับพื้นที่มาเจ็ดเจ็ด สองสามก็มา สองหนึ่งลำดับพื้นที่สองหนึ่งมาสองสามนะฮะ ก็ล่าสุดสองห้า ก็อาจจะตัดสองห้าไปเลยก็ได้ นะครับเนาะอ่ะสองไหนนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วมันมันก็ ในหลักสิบเนาะมาเลขเด่นมาเจ็ด มาเจ็ดมาสองอ่าถ้าเอาในหลักหน่วยก็คือมันมาในหลักหน่วยอยู่เนาะ มาเจ็ดมาสอง ถ้าสองมาอีกสองก็เน้นในหลักหน่วยนะครับ จะเป็นสองไหนนอกเหนือจากสองห้าในตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในที่ ใน หนึ่งสองสองสองสามสองสี่สอง หกสอง เจ็ดสองแปดสอง หรือเก้าสองเนี่ยนะครับ อ่ะลองนำไปจับลองนำไปซื้อกันดูนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็ขอให้ถูกอีกมาอีกนะโชคดีกันอีกหรือจะไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสองปกก็ได้นะครับเนาะอ่ะนี่แหละปกมันคล้ายๆกันนะฮะเลขออกเหมือนเหมือนกันนะครับหรือมันอาจจะออกนี่แหละนะครับออกเหมือนกับในงวดนี้เลยนะครับเนาะเนี่ยก็มันมันมันเป็นถั่วเหมือนกันนะ นี่อันนี้เป็นถั่วนะ มะม่วงหิมพานต์นะนั่นแหละ เนี่ย หรือออกสองตัวเหมือนกันศูนย์แปดหรือสามศูนย์นะครับ ก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับ นี่ อ่ะหรือใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับสำหรับในปกสลากล่าสุดเนาะอ่ะอันนี้เป็นสถิติในปีนี้นะ สถิติในปีนี้ปกชุมชนนะครับ นี่ เออแต่ในสองตัวล่างนี่จับบวกกันได้ห้าเหมือนกันเนาะห้าบวกกับศูนย์ได้ห้า สามบวกกับสองได้ห้าเหมือนกันเนาะเออหรือในล่าสุดนี่จะเอาอะไรบวกกันก็ได้เนาะให้มันได้ห้านะครับเนาะในที่ในล่าง อืมแต่ก็ไม่แน่นะครับเนาะ หลักร้อยนี่เป็นเลขคี่เหมือนกันเลยเนาะ หลักสิบนี่ใกล้เคียงนะ เจ็ด มาเจ็ดมาหกล่าสุดมาห้าหรือเปล่าเนาะเออเจ็ดหกห้าหรือเปล่าในหลักสิบ นะครับ หลักหน่วยก็เป็นเลขคี่เหมือนกันนะ เออ อ่ะลองดูแล้วกันนะครับเนาะนี่เป็นปกล่าสุดนะฮะปกสลากนะครับสลับในปกนะครับวิสาหกิจชุมชนนะหรือใครมองเห็นเป็นเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะมาแชร์ข้อมูลกันนะครับสลับในล่าสุดในปกนะฮะวิสาหกิจชุมชนนะฮะนั่นแหละวิสาหกิจก็งวดก่อนก็วิสาหกิจ ชุมชนเหมือนกันนะครับเนาะอ่าวิสาหกิจเหมือนกันสองอัน จะออกเหมือนกันไหมนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ลองนำไปพิจารณากันแล้วกันนะครับสำหรับในปกสลากล่าสุดนะฮะสำหรับในงวดของวันที่หนึ่งนะฮะหนึ่งเมษายนก็อย่าลืมนะครับเนาะอืมวันครบรอบนะฮะครบรอบกองสลากนะแล้วก็กระทรวงนะครับ กระทรวงการคลังนะครับเพราะว่าในปีที่แล้ว ครบรอบแปดสิบหกปีนะฮะในปีที่แล้ว เดี๋ยวแป๊บข้อมูลไปไหนแล้ว ครบรอบแปดสิบหกปี อ่านี่ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วปีหกเจ็ดนะครบรอบ ปีนี้ปีหกแปดนะครับก็ต้องครบรอบกระทรวงการคลังก็เป็นหนึ่งห้าศูนย์นะ ส่วนครบรอบกองสลากก็ต้องเป็นแปดหกอ่าเป็นพศพอดีเลยนะครับเนาะ อืมอันนี้ของปีที่แล้วนะปกปีนี้ก็นั่นแหละหนึ่งห้าศูนย์หรือแปดหกนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้สมาชิกที่ดูคลิปนี้ขอให้โชคดีเฮงปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเลยแล้วกันนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ